สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้ดู
<laughs> วันนี้นะคะแม่กับเฌอแตมนะจะมาทำน้ำ
ยูนิคอร์น
อ่าเราจะมาทำน้ำยูนิคอร์นกันนะคะ เป็นอะไรที่เฌอแตมอยากให้แม่ทำมาหลายวันแล้วไม่ได้ทำสักทีนะ อุปกรณ์นะคะง่ายมากก็คือขนมต่างๆนานาที่ชอบนั่นเอง นี่มีอะไรกันบ้างของเฌอแตมก็จะเป็นพวกมัชเมลโล่ช็อกโกแลตนะคะ เราต้องมีการตกแต่งถ้วยด้วย เรามาเริ่มที่การตกแต่งถ้วยกันก่อนเลยค่ะ นี่ต้องตกแต่งถ้วยด้วยนะ แม่ใช้นี่นะคะช็อกโกแลตที่เป็น white chocolate ก็คือช็อกโกแลตสีขาวนั่นเอง
แล้วเราจะไว้ทำอะไรอ่ะ
เราจะมาละลายค่ะ ละลายเราจะมาแต่งถ้วยไงถ้วยเราจะได้น่ารักน่ารักดีปะนี่วิธีละลายช็อกโกแลตด้วยไมโครเวฟนะคะ ก็เอาเข้าไปแล้วก็ใช้เวลา สามสิบ วินาทีค่ะ ครบ สามสิบ วินาที ต้องคนนิดนึงนะคะ ต้องคนทุก สามสิบ วินาทีนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้
ไม่เหรอเราแบบนั่งได้เหรอ
ได้สิคะ ชอบเลยใช่ไหมอันเนี้ย ตอนนี้นะคะว่างๆเราก็ทำนี้ก่อน เอาตัวนี้แม่มีอะไรนะ เป็น sprinkle เป็นเกล็ดน้ำตาลนะคะ เทใส่ถ้วยนี้เตรียมไว้ เทเลย
ถ้านอนถ้านอน
เดี๋ยวสิจ๊ะ
ไปด้วย
อ่ะพอแล้วละ แค่นี้ก็พอเยอะแล้วล่ะ นี่ใกล้ละใกล้แล้ว อีกนิดเดียวครั้งสุดท้ายนี่แม่เอาเข้าแค่ ยี่สิบ วินาทีค่ะ
อันนี้ค่ะเชิญนะคะอร่อยจะไม่อร่อย
ตกลงอร่อยหรือไม่อร่อย
เอองงค่ะ
นี่ออกมาแล้วถ้วยร้อนมากนะคะ อุ่นๆนะคะแป๊บเดียวก็อุ่นๆแล้ว เอาแก้วลงไปจุ่มเลยนะคะ
แก้วแก้วลงไปจุ่มเหรอ
เออใช่ เอาให้ขอบเลอะๆเลย
ฮึ
โอ้ยติดติด เลอะพอยัง
ขอทำตัวนี้
เลอะพอยัง เลอะพอแล้วมาใส่ตรงนี้เลย น่ารักไหมล่ะ ว้าว
อันนี้ทำให้พ่อนะคะ
อ๋อที่ชาแตมอยากทำมาหลายวันนี่อยากทำให้พ่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
อร่อยด้วยคำเลียช้อน
<laughs> นึกแล้วให้ถือต้องกิน เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอาไว้ทำหลายๆถ้วยได้นะ แต่ตอนนี้แม่จะทำถ้วยเดียวก่อน เราก็ไปแช่ตู้เย็นค่ะ ใช่
กินอะไร lollipop เหรอลูก
ถึงเวลาทำตัวเครื่องดื่มแล้วนะคะ เอาไอติมวานิลานะคะ ใส่ไปในถ้วยเชค ปกติแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปั่นใช่ไหม แต่ว่าแม่กำลังเห่อถ้วยเชคนะ เรามาเชคกันดีกว่า ใส่ลงไปหนึ่งถ้วย ตามด้วยนมสดนะคะ ลงไปนิดนึง
มานิดนึงเหรอ
ก็ไม่นิดนะแม่ก็ใส่ได้เกือบเท่าถ้วยไอติมเลยอะ เราก็เช็คค่ะ เช็ค นี่เช็คพอประมาณนะคะทีนี้แม่อยากให้มันมีสีแดงของสตรอเบอรี่นิดนึงเดี๋ยวเราจะใส่แยมสตรอเบอรี่ลงไปนิดนึงค่ะ
ชอบแบบนี้อะไรเป็นโรลิบัมนะคะเพราะว่าจะชอบโรลิบัม
ตอนนี้นะคะแม่เพิ่มไอติมไปอีกถ้วยหนึ่งค่ะแม่ว่ามันน้อยไปเพราะถ้วยเราใหญ่ นี่มันต้องประมาณนี้ ตามด้วยแยมสตรอเบอรี่นะคะ
หอมมาก
กลิ่นหอมเลยใช่ไหม นี่
ไม่ต้องคำนวณว่ากี่แคลอรี่นะคะ
โอ้ย ลืมคิดเลยอะ แม่ก็จะเขย่าอีกทีค่ะเรามาเช็คกันอีกที
แต่จริงๆมันจะอร่อย
เอาเฌอแตม
เฌอแตมว่าอร่อยไหมอะลูก
เฌอแตมถามว่าจริงๆมันจะอร่อยไหม
เอาของอร่อยอร่อยมารวมกันมันก็น่าจะอร่อยนะลูกู
ถ ก เขย่าต่อไป แล้วคนนี้ช่วยตรงไหนเนี่ยช่วยเขย่าหน่อยได้ไหมได้ป่ะอ่ะเฌอแตมช่วยเขย่านะแม่จะแกะของที่เหลือ
เป็นไงลูก ฮะ มันเป็นไงคะ มันหนักไปเหรอ กินสบายกว่าใช่ไหม
ร้านอุ่นๆเหนอะเหนอะก่อนค่ะแค่นี้
เอาเอาอีกแล้วเฌอแตม
อืม
คืออะไรอ่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะทีนี้แม่ไปเอาถ้วยที่เราจะใส่มาแล้วตกแต่งถ้วยเลย
ปิ๊ง
กินช็อกโกแลตจิ้มช็อกโกแลตอีกโอ้โห
โอ้ช่างมีความสุขเนาะเอาแล้วนะ ขอแม่สลายสลายความเป็นก้อนนิดนึงนะคะ เกิดปัญหานะคะไม่เต็มถ้วยเราใส่มัชเมลโล่ไปเลยแล้วกันข้างในก่อน เฮ้ยมันน่ารักนะเฮ้ยแต้มสแตมมันน่ารักมากอะ หรือเปล่าจากนั้นเราก็ต้องวิปครีมนะคะ
ปิ๊กปิ๊ก
คือเฌอแตมชอบกินทุกอย่างที่อยู่ในถ้วยนี้ อุ้ย
ใส่ช็อกโกแลต
เป็นไง มันคือสุดยอด
ใส่ช็อกโกแลตไว้ข้างบน
เอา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  โอ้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 อ๋อจะไว้บนนี้ใช่ไหมได้ได้ได้ฟึบอ่า วางหัวใจหน่อยอ่ะให้หัวใจพ่อหน่อยอ่ะ เละเราต้องมีอะไรนะยูนิคอร์นน่ะ
เออเขา
ถูกนี่เราต้องมีเขาเรามีเขายูนิคอร์นนะนี่แม่ล้างมือแล้วนะคะเด็กๆก่อนทำขนมเราต้องล้างมือก่อนนะคะ
เรายังไม่ได้ล้างมือ
ทำไงดี
ช้าไปหรือยังอะลูกเฮ้ย เฮ้ย
ยูนิคอร์น มัน
แม่บอก เหมือนกาน้ำมากกว่าเลยอะนี่มันคือยูนิคอร์นหรือว่าฉันเป็นกาต้มน้ำอะ
เฌอแตมดูสิ เหมือน
หรือ
เหมือนตัวอะไรเหมือนนกเพนกวิน
โอลาฟ โอลาฟ
เพราะดูดิดิมีตาเป็นรูปหัวใจมีไฟด้วยแล้วก็มีปากยื่นออกมาเหมือนนกเพนกวินมาก
เออ ไม่ใช่ลงเพลงกันหรอกโอลาฟสิคะ
โอลาฟ
โอลาเหรอ
เมื่อกี้มันยังน่ารักอยู่เลยอ่ะพอใส่ปีโป้เข้าไปกลายเป็นนี้ไปแล้วว่าอ่ะขอโรย sprinkle อีกนิดหน่อย ยังยังไม่จบยังไม่จบ
นี่โอ้เติมผง เออ เอาให้หาให้สุดๆอืม
โหถ้วยนี้นะคะรวมของโปรดของเฌอแตมเลยแม่ไหนๆแต่งแล้วนะแม่แต่งอีกนิดนึง โอเค เรียบร้อยนะคะ มิลเชคยูนิคอร์นของแม่นะตอนนี้มันกลายเป็นมิลเชคนกเพนกวินไปแล้วนะฝั่งนี้ก็
โอลาฟ
โอลาฟฝั่งนี้ก็จะออกฮานะฝั่งนี้ยังสวยอยู่นะ นี่ มายูนิคอร์นนะคะเฌอแตมเขาเตรียมเอาไว้อยากให้วางบนถ้วยด้วยอ่าวาง
เอ๊ะมามามา
โอเค ทีนี้ก็มาถึงเวลาอร่อยกันแล้วค่ะชิมเลยแม่ชอบถ้วย <laughs> วางปุ๊บก็ออกอ่ะเฌอแตมชิมเลยลูก
ทำมากินกันเหรอ
แม่ชิมก่อน อืมอร่อยมาก อร่อยมากคือมันเป็นรสไอติมวานิลานะคะที่มีแยมสตรอเบอรี่ปรึ๊ดเข้ามาด้วยอ่ะ
แต่อันนี้คือ
ไม่หวานนะตอนแรกแม่กลัวว่ามันจะหวานเลี่ยนมันไม่หวานนะคะมัน
แต่ตรงนี้คืออะไรคะ
กำลังดี เพราะว่า
ตรงนี้จะวางไว้ตรงนี้ค่ะ
ได้ค่ะเพราะว่าเราใส่นมรสจืดลงไปนะมันก็เลยช่วยไม่ให้หวานมากมายอะไรอย่างนี้นะกำลังดีเลยอร่อยกินไหม
อร่อยไหมคะ ดูดขึ้นไหม
ดูดไม่หยุดเลยอะขึ้นอร่อยไหม อร่อยไหมคะอร่อยแค่ไหน
มันเป็นอัมอาเดียวอาไม่นี่นะวู
ฮะ
พูดไม่เป็นภาษาเลยทีเดียว
นั่น นั่นคือตั้งชื่อใหม่หรืออะไรนี่นะคะง่ายนิดเดียวง่ายมากๆนะน้องๆทำเองได้ทุกคนเลยนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างที่ทำก็ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อเยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็
อันนี้นะคะ
Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ